หก
ตัวตัวตัวใหญ่โลจักบาทครับเนี่ย
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่ง
ปลาไหลก็มีได้อมันบ่ได้ปลาไหลหลายตัว
โอ้ปลาไหล
มันได้ปลาไหลหลายตัวแล้ว
อืม คอนี่ ต้องใส่ให้เต็มที่ดิ
แบบนี้ไหม
โอ้นี่ไหมมันจะตรงงามไหม ปลาไหลไหม โอ้เป็นตัวตัวใหญ่บาดนี่
อืม
เห็นไหม
จัมโบ้เลย
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่จัมโบ้ สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพันพาออกมาทงนะครับ สิพามาเบิ่ง อาชีพหนึ่ง ที่เพิ่น เฮ็ดกันอยู่คุมื้อนี่คือ เหมาสร้างแถวนี้เพิ่นเอิ้นเหมาสร้างนะครับ สร้างนี่เพิ่นเหมาอยู่ แปดพัน นะครับ ไปเบิ่งว่าสิมีปลาหลายบ่ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาภารเด้อครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ โอเค อ่ะพอดี
เดี๋ยวเบิ่งซอยกันนะ คือบ่ลงให้หน้าวะติ
นะครับปลามันขึ้นปลามันขึ้นมานะมัน เออ แต่ว่าบ่อบ้านได้บก สร้างบ้านบก เพิ่นเอิ้นสร้างเนาะครับแถวนี้ อันนี้เพิ่นเหมาครับนี่ บ่อนี่เพิ่นว่า แปดพันว่าซั่น
บ่โอ้โห
อ่า
ยืน
กลางไปเบิ่งเพียงบ่เสีย
ยืนอยู่ใกล้บ่ได้เลย
นก มื้อเช้าได้นกสองตัวนกสองตัวไปน้อยอยู่ฟังเปียกไปบ่ได้
ปลามันขึ้นมาน้ำน้ำ
ปลาบ่อนไปเปียกไปบ่ได้เลยเนี่ย
หลายอยู่แม่นบ่ปลา
ปลาหลายอยู่ในพอมันถึงไปครับ
อืม
คอยไปนั่งคอยเก็บไปนั่งไม่กี่แล้ว เกิดได้เงินคนได้เดือนหนึ่ง
<laughs>
มันถึงใจมากเนาะ แล้วเราไปเยี่ยมมันตกปลา
ปลาหยังล่ะส่วนมากปลาดุกปลาค่อวะ
ปลาดุกปลาคอ
โอ้
นี่คือปลา
โอ้ทั้งเลือนี่ออกเต็ม
ปลาเขาบ่ลงเลยปลาเขาอยู่ตั้ง เย็นหน่อย
เอียนนี่บ่
เนี่ยนี่มันเย็นหน่อยเนี่ยพอมันพอเย็นเย็นเป็นพอมันก็ตัวยากที่ดอก
โอ้
ไปน้ำก่อนน้ำห้าไปอะไรอะไรเออ
โอ้ปลาไหลแต่ละ
เออขัดน้ำ
ไม่หอดปลาไหล
แต่เสียงว่ากูก็ยังยังไงก็นี่
เออเย็นหน่อยหลายเม็ดเย็นไงสิบ่ขัด
ไปเลย
สิหลายอยู่แล้วมันเป็นปลาผักกันนี่เนาะ
ถามเนี่ยเขาตอบไม่ได้คือมีกันน่ะ ใส่ยังกระดอกเรียกแท้กูว่า ทำไมถึงเรียกว่าอ่ะ ไม่ลูกคอหรอก เรียกว่าให้ประกัน
ไม่เรา
ตัวไปสองตัวแล้ว
ปลาไหลปลาไหล
มันบ่ลมมา
เปลี่ยน
มันจับตบเนาะมันจับง่ายอยู่
เดี๋ยวเขาจับทับผู้เบียอยู่แล้วสิต่อย
อืม
โอเคโอเค
เอาก้อนเท่เด้
มา
เออ
มามามาเร็วๆมาเดินนี่ใส่เพิ่น
เดี๋ยวมาใส่หมวกแล้วลูก
ผมมาตุ้ยผมมึงเอาไว้นะ
<laughs> มาลงพี่
เดี๋ยวพอแล้วเสียเย้าเมียบ้าน
ตาออก
โอ้ปลา มันนะครับ
นี่นี่เป็นกาดิ
เป็นยังก็ไง
มันดำ
ปลาคอปลาไหล
ดำทุกนี่แล้วล่ะ
โอ้ปลาไหล
ไปละข้างใดล่ะ
ลงไหมละเบียร์ ลงไหม <laughs> ว่าแผนกหยัง โอ้แผนกล่างปลา
จะลงมาได้หลาพี่ด
มา
งานเลยดีแล้ว แม่งน้ำมาแม่น้ำ มาเออ
โอ้ปลาไหลครับปลาไหล
เขาวันเขาอ้อมมันสิหยัง เส้นนั่นมันคือเส้นจากไสไปเส้นลาดยางไหมนี่
ำมาถึงสี
บ่
เพิ่นมานี่มาเจ้า
ที่รัดหนีมาดิ
ลาดใส่
ที่มาแบบสีแล้วก็รัดลงละ
อันนี้แผนกคัดแยก คัดแยกปลา
ก็ได้คัดแยกกันนี่
โอ้
โอ้ยเอาดิเอาดิ
ปลาคออะไร เอียนก็มี ตัวใหญ่เนาะ
พออ้วนดีว่ะ หกไหม
เนี่ยตัวตัวใหญ่โลจักบาทครับเนี่ย
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่ง
ปลาไหลกับมีได้อมันมันนี่แต่ปลาไหลลาดตัว
โอ้ปลาไหล
มันนี่แต่ปลาไหลหลายตัวแล้ว
เทียบนี่ใส่ไหน
เนี่ยลอยโลละลอยเรียกกันนี่รถไฟเล็กหน้าตาเบิ่งหาเบิ่ง
โอ้ ตัวน้อยก็แยกต่างหาก
น้อยก็ตามราคา
อ๋อ
นี่แปดสิบ
แปดสิบ
เออ
มีร้อย
นี่เจ็ดสิบร้อยนี่หกสิบห้าสิบแล้วแต่
เจ็ดสิบ แล้วแต่ไส้
แต่ถ้าใส่มัน
โอ้ครับ ปลาก็แยกแยกไว้
อืม
ใส่ใหญ่ใส่น้อยสิ
แม่นย่ามไปขายมันก็เขาก็ไปคัดใส่อีกทีคัดใส่ ย่ามขายก็ต้องไปใส่ใส่หกสิบก็หกสิบใส่ร้อยก็ใส่ร้อย
โอ้ อ๋อ
ใส่แปดสิบก็แปดสิบไปคัดใส่ ย่ามไปขายก็คัดใส่อีก
เออ โอ้
เพราะประท่านในปันได
โอ
ท่าน้ในปันได ตลาดนัด ขึ้นมาสาใส่ตลาดนัดเหรอมันค่อยขายดี
นัดอยู่บ้าน โอ้ บ่อนี่แปดพันนี่ครับ
แม่น
โอ้
แกอยู่
แต่ว่าคุ้มอยู่แล้วเนาะเบิ่งเบิ่งแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าบ่อนั่น ที่นู้นสามมาจอดอยู่นั่น
ครับครับ
สี่สี่พัน
สี่พัน
เออบ่อนี่บ่อนี่
ครับ
สี่สี่พันเมื่อวานนี่ขายได้ เงินกว่าบาทอยู่ดิ
อืมหมื่นกว่า
ได้ได้ไม่เกิน้
โอ
ห้าร้อย
ครับ
แต่พอได้กิน
ครับครับครับโอ้ใครวะ
แต่ว่าจะมาบ่หลุบดอก
ครับ
บ่มันขายเอง เขาเข่งหมูแม่ใหญ่ๆนั่นน่ะก็โลละห้าสิบก็ได้
ครับครับโอ้
มีหลายใส่หลายขายได้ทุกอย่างว่าไง
น่า บ่บ่บ่หลบจักเที่ยหรอกพี่
ก็ขายกันส่งนี่กันส่งนี่มิตรกันส่งนั่นลุกตลอด
โอ้ครับ ครับครับ เราขายเอง
ขายเองเพราะว่า
อ๋อครับ
มีตลาดนัดแล้วเขาก็ไปว่างขายตลาดนัด
ครับครับ นี่ครับน้ำหมอนได้เบิดอยู่แต่ว่า เพิ่นจับปลาได้หลายแล้ว นะครับ ต้องสูบขึ้นมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำนะครับนานี่มันปลาหลาย นี่ หึ เติมซ้อน อืม คอนี่
เอาปลาดุกตัวงามมันปลาดุกเนาะ
อืม
เข็งแมวหันนี่ตัวใหญ่นี่
อืม ปลาเค็งให้ตัวใหญ่
เข็งนั่นตัว
ก็คอมาพี่ดีเลย
ฮะ
อ้วนดีเลย
เออมันอ้วนดีอันนี้ปลามันมันบอกว่ามันอันนี้หลายไหม
อืม
มันขนมหลายมันเหอะหลายมันก็เลยบ่เอิดมากิน
อืม
ปกติปลาปลาเข็งปลาขี้เดือดสิหลายได้ปลามันนี่มันกิน มันเลยว่าอันคอยมีปลาหน่อย
แม่ แต่คอมันไหลเนาะ
อืม ปลามันนี่มันหลายมันกินปลาหน่อยเบิดกินปลาเข็งหน่อยปลายังหน่อยเบิด
ถ้ามันบ้านเขาสูบก็ได้ซ้ำนี่หรอพ่อ
บ่ได้ซ้ำนี่พร้อมแล้ว
อะไรซ้ำเนี่ยกระมังน่ะ
แม่น
เขาเจ้าใส่กันกินเบิด
ไอ้แก้วเรียนไอ้ไอ้ไอ้ไปน้ำหนักเลย ไอ้ไปน้ำหนักเลย
โอ้ เอาขึ้นเทละเที่ยนี่มั่วหน่อยเป็น
ลากมาโหลดให้ง่ายๆดึงมาโหลดดึง
มีแผนกขนปลาแผนกแยกปลาโอ้ เฮ็ดเป็นระบบ ได้ป่ะ
น่าจะจบเอามาดิ หลุดมือ
เบิ่งไปเลย
ปากใหญ่ปวดเลย
ปาดใหญ่แล้วผมสดนางเสามีแห้ง
อืม เพิ่น ต้องใส่เต็มที่ดิ
แบบนี้ไหม
โอ้นี่ไหมเขาจะตรงงามไหม ปลาไหลไหม เอียนเอียนไงเอียนไง
ไปเห็นไปเย็นไง
เห็นแล้วพูดน่ะเฮ
เออ้
ย ตัวใหญ่เลย
โล
ถึงโลอยู่บ่
ถึงตัว
น่าจะถึงเนาะ
แผล
<laughs> พูดถึงกับแปดขีดแล้วไปเอา
แปดขึ้นนี่แหละดิ เออ
ปาด เขาบังลั่นเต็มลั่นเลยดิ
ขนาดคนใจรักอยู่เด่น
อืม
ฮะ บนเขาบ่ได้
ลั่นมันมันจะกินขี้กระเดียน
อืมอันนี้ยันนั่น
มันนี่ขี้
เออมันเป็น
ฟาง
กระเดียนเนาะ
ขี้กระเดียนเออแต่ว่าขันลั่นแบบนี้นี่โอ้ยต้มโตเนอะนี่บ่ได้แววอย่างยาก
อืม
ก่อนเพราะว่าลั่นแบบนี้มันคนมักอยู่แล้วมันหอม
ฝั่งนี้ก็ป้อยให้จะหลายวะ
เนาะ จะรุ่นใหญ่ๆมันลงมาอยู่รอน้ำเลย
โอ้ยราคาแปดหมื่นเนาะ เดี๋ยวสิได้เงินหมื่นขึ้น
นี่ไหม
<laughs>
นี่เลยใส่ร่างหรือตัวใหญ่เป็นนักเรียน
ปลาเข็งไหม
เออ
ปลาเข็งว่ามันอยู่ชลบุรีพ่อ
เนี่ย
นี่
เก่งไง
ยังไงมันที่ที่เก่งเก่งของอี
โอ้ยปลาไหลครับ หลายครับหลายครับ ปลาคอนอยู่ที่บนปุ่นเบิดเนาะ ที่บ่ใครลงมา
มันก็เป็นตอนเป็นใบไปแล้ว
เอออยู่ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยมันได้หลายร้อยโลหรือเปล่า มันต้องร้อยโลขึ้นนะพี่
ต้องร้อยโลขึ้นแล้วจังจะได้เงิน
โอ้ปลาคอไง
นะครับมาหาซอยไอเดีย
แก้วเด้อคู่เบียร์
แก้วมันขางคันแท้
แก้วโดดจะไปจมมันหนัก
แก้วเด้ แก้วส่ง
ไม่ลงไม่ลงไม่เอาจะไปกินน้ำมันเอา โอ้นี่เด้โอ้
ยกูจะได้ปิ้น
เนาะ ปิ้นแล้ว
คิดรอบได้หัน
ไปก็ว่า
คนดูได้ ทุกคนดูได้
ยงไม่ไปกินน้ำกับปัญหาเรื่องมาเหมือนน้ำเนาะ
คือเสิร์ฟ
ปลาคอล้วนๆบ่
ต้มหลาย
โอ้คัดแยกว่าหันแล้วอยู่บัด
เออต้มหลายไหม หลายชนิดแล้ว ปลาชนิดมันแค่ใส่กันจะคงเป็นปลาก็จะฟอง
ปลาสลิดก็หลายติ
ปลาชนิดเขาจะเสีย
โอ้มันอยู่ล้อน้ำ
ต้มหลาย
อืม ไปบ้านก็ต้องไปคัดแยกอีกบ่ครับเนี่ย
อันไหน
ปลาเนี่ยได้คัดแยกอีกบ่
บัว
ครับเที่ยเดียวแล้วหรือติ
รุ่นอยู่ในร่างรุ่นน้อยได้คัดแยก
อ๋อคัดแล้ว
ปลาปลาปลาคอได้คัดอีก
อ๋อ
ใส่น้อยใส่ใหญ่น้ำกันนี่ล้างล้าง
ครับครับ
ตัวมันหลาย
ปลาดุกปลาดุกปู ที่โดดความ นี่นั่นปลาคอ
ปลาคอน้อยปลาคอกลางปลาคอใหญ่
เออมันแยกใส่ไว้แล้ว
ใส่ไปเลย ผม ผมดูเดือดเลย
อือ ได้ครับมาเบิ่งปลากันนะฮะ โอ้เป็นตัวตัวใหญ่บ้านนี่ เห็นไหม
โบเลย
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ใส่จัมโบ้ ก็ โลสองบ่เนี่ยสองโลบ่เนี่ย
ตัวนี้อยู่คิดว่าสิฮอดอยู่
โอ้
สิสองโล
พอๆกันนี่เนาะสองตัวเนาะ
แต่พวกนี้ก็สิโลกว่า
อืม โอ้ อ้วนดีพร้อมมัน
คิดว่าสิสองโลอยู่คิดว่า
อืม
โอ้ย
เอ้ยแล้วตัวใหญ่ๆปลา
เอา
ตัวนี้ก็โลละร้อยให้กันบ่ครับ
แม่นใหญ่บ่ได้ก็ร้อยเป็นตาซื้อตายบาเนี่ยเด็ก
โอ้ มาซื้อได้อครับเอ้ย โลละร้อยแล้วซั่น
ผู้ซื้อก็เป็นตาซื้อ
แม่ เอ้ย
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่บ่ได้ก็ร้อยปกติปกติขายร้อยเศร้าก็บ่ได้เพราะว่าหาลูกค้าแหม
อ๋อครับ
เพิ่นเคยซื้อร้อยหนึงต้องร้อยหนึงเพิ่น
ครับ มีมีลูกค้าประจำพร้อมบ่
ฮะ
มีลูกค้าประจำบ่มามาครับ
นี่ตลาดนั้นนั่นสิเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยเอาแหม
อ๋ออ๋อ
มาหอยมันก็มาเอา
คิดว่ามันมีผู้มารับเอาไหม
บ่แบบว่า บ่ได้มารับเด้แบบว่าขายไปขายตลาดนัดเพิ่นเคยมาซื้อ
ขายตลาด บ้านอ่ะติ
สู่เสาสู่จันทร์นั่นสิมันก็มาเรื่อยๆ
ครับ
แต่ส่วนมากไม่ต้องลูกค้าประจำนะมาเอาอ่ะ
ครับ เพิ่นเอาไปขายต่อ
เพิ่นเอาไป ส่วนมากเพิ่นเอาไป
ฝากฝากการไปกิน
ช่วง ช่วงนี้ปีใหม่
อ๋อ
เพิ่นซื้อไปให้ลูก
ครับครับ
คนละสองสามโลคนละสี่ห้าโลแล้วแต่
ว่า
ครับ
มันตลาดมันมา
มันเป็นตลาดแล้วมัน
มันมาตัวอำเภอไหม
ครับผม
ตลาดแล้วมันมาสู่บ้านสู่บ้านมุ่นมุ่นนี่ก็ไป
บ้านบ้านตลาด
อืม ตลาดเป็นตลาดกลางที่นี่ ก็
อ๋อมื้อนี้เป็นตลาด
มาส่วนร่วมคนกับมาบ้านอื่นกับมานำสิแหม
ตลาดใหญ่บ่มื้อนี้
ตลาดใหญ่เด้อยู่อยู่เจ้าจะไปเบิ่งมาแล้วเจ้าเคยเห็นไหม
ครับครับ เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้เห็นตอนเพิ่น
เออท่านเห็นตอนเพิ่นนั่นแบบว่าตั้งร้านเนาะ
ขายของ ลงของครับครับ
เต็มเด้นั่นเลยแหล้ว
โอ้
แล้วของกับน้ำมีเหมือนมีชนิดชนิด
แล้วมันแลงเดี๋ยวเป็นย่างรอเบิ่งอยู่
มาแล้วก็ไปเบิ่ง
ครับ
ผู้ขายปลากับขายปลาหมูขายน้ำขายกับเขาวมีหมด
ครับ
แต่ทานาเด้มีหมดของใส่ของใส่
อืม
มาแล้วก็ไปเบิ่ง
ครับ
ผู้ข่อยก็สิไปตั้งขายหันละ
ครับ
พอน้ำหมดเลย ที่จะรู้ว่ากูบอกว่า ทางออกทางเขามันที่มัน นี่ก็ค่อยเรียนกันใจ ต้องดวงตี เดียว
แม่นคักๆเลยตัวนั่นล่ะ ไปใช้ถุงจังบ่หนีแต่ตัว แท่งไรเลยแหม อย่าไปโจกอย่าไปโจกให้มันออกมาเลย
เอามือถอดถุงมือออกให้มันกัดน้ำ น้ำ
ผู้บาทก็ได้
ถอดถุงมือออกให้มันกัดเด้เข้าไป
มันน่าเชื่อเลยโอ้ย โอ้ยไม่แท่งยากจ่อยที่ออกมา
<laughs> คนรวดออกมาเลย
อุ้ยได้เลยสิน้ำโอ้
โอ้ ตัวใหญ่นะ
มันก็ลานดอกเนอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ไปคู่เดียวไปกินเลยไป
<laughs>
เอาคู่เดียวเอา
มันใหญ่ปวดว่าจี
มาวังหันนี่แหม
มันนั่นวะ
เออกันว่าตา เก็บเรื่องกันขาด
โอ้ขี้เกาเครื่องถังเลย นี่เขียนว่าอย่าง มันหาจนตัวแล้วมึงเบิ้งคุณ ที่ว่าเบิ้งยังไงนั่นหาจนตัว สาบ่เลิกนี่เนาะต่อ
ฮะ
สาบ่เลิกนี่
ประมาณนี้ละอยู่บ้านเฮายังบ่ซ้ำนี่ซ้ำ
น้ำน้ำนั่นปลาน้ำ ตรงนี้อะไรยันนะ ยันพ้น บักโจกอยู่ไสบักโจกอยู่พุ่นบ่แม่นติพุ่น
ว่า แล้วก็ปลาสลิดเป็นปลาไหลเลย ปลาสลิด ครับว่า
คุ้มครับพ่อใหญ่สม
หึ
คุ้มครับ
อืม ปุ่มเดียว
เสียงดังกวบกวบบ่
เดี๋ยวจะเดือดไม่ได้ เรียงคนที่เป๊ะเลยนี่นะ
ดีใจที่ตอนว่าตา แกทำเนาะไปเข้าตลาดจะรอทำเนาะ ว่าปลาดุกนี่ได้ เป็นตันอยู่เออ
ลงเข้าไปน้ำโอ้น่ะ
ไอ้ก้นเอาปลาไหล ได้สองตัวนี่ตัวใหญ่ อ่ะปลาคอ โอ้ปลาบานก็เจ้าหลายครับ
ก็ค่อยๆเท่านั้น จะค่อยๆตัว
โอ้ยปลาไหลบาดเอียนใหญ่เอียนใหญ่
เย็นๆได้ตัว วางไว้ก่อน
สุดนี้ได้หลายปลาไหล
ไปไป
เอ้ตัวใหญ่
เบิดเลย
เป็นหรอบ่
โอ้หลายอยู่
มันไงมันวะ
แม่น ตัวงาม
เสียงมันดังกว่า
เอาจักตัว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะครับพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ตาภาร channel เด้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ